ผมยังคงจ้องมองดูเขา ในขณะที่ผมก้าวขาเดินต่อไป ชายคนนั้นยังคงยืนนิ่งไม่ขยับตัวไปไหน ผมจึงหันกลับไปมองถนนข้างหน้าของผม ถนนและทางเดินข้างหน้าผม มันดูว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่เลย มันทำให้ผมใจคอไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในสถานการณ์แบบนี้ ผมจึงหันกลับไปมองชายคนนั้นอีกครั้งอย่างหวาดระแวง แต่ปรากฏว่า ชายคนนั้นได้หายไปแล้ว ผมกำลังจะโล่งใจอยู่แล้วเชียว แต่ผมก็เห็นเขาอีกครั้ง เขาได้ข้ามถนนมาอยู่อีกฝั่งเดียวกับผมแล้ว และกำลังอยู่ในท่าหมอบคลาน หันหน้ามาทางผม ผมรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะผมใช้เวลาแค่ไม่ถึงสิบวินาที